สวัสดีครับมามาอยู่กับรายการ Poison Food Season สองนะครับ วันนี้เราจะมาหาอะไรกินแบบพิเรนพิเรนนะ โดยการสุ่มผู้โชคดีทั้งหมดกี่ท่านวะ
สี่ฮะสี่ตากล้องด้วย
สี่สี่ท่านนะ มีตากล้องด้วยอีกหนึ่งคนนะ โดยการสุ่มโยนเหรียญนะ ใครทายถูกก่อนก็ได้จะมีสิทธิ์เอ่อรอดไปก่อนนะ ส่วนคนที่ทายผิดก็ได้อยู่ต่อเรื่อยๆก่อน จนกว่าจะเหลือคนสุดท้าย แล้วคนสุดท้ายจะเป็นคนกินอาหารทั้งหมดที่เราเตรียมมานะ
อ่า ต่อไปก็คือส่วนผสมนะ ส่วนผสมอย่างแรกที่เราต้องเตรียมก็คือ นี่เลย อ่า
เครื่องดื่มชูกำลัง
เครื่องดื่มชูกำลัง <laughs> สูตรพิเศษ
สูตรพิเศษ
<laughs> แล้วก็อันนี้ เออมันคือน้ำอะไรบ้างวะ
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
น้ำชาอะไรนะ ชาเย็น
ชา
ชามะนาว กาแฟ แล้วก็อะไรอย่างวะ
แล้วก็ โอวัลตินโอ
รวมทุกอย่างรวม
โอ
วัลติน
ทุกอย่าง
วัลตินอ่ารวมทุกอย่างเลยนะ
โอวัลตินอ่ะ
สี่รสชาติ อ่า น้ำสี่รส
ก็พระเอกของเราครับพระเอกพระเอกขนาดพระเอก
ส่วนพระเอกพระเอกของเราอยู่นี่นะ
พระเอก
นี่นะพระเอกของเรานะ
โอ้โห
ปลาร้าครับผม
นี่ฮะปลาร้านะครับปลาร้า
ปลาร้าครับปลาร้าโอ้โห
ปลาร้าครับปลาร้าโอเคนะ
มึงเอ้ยมึงเอ้ย
โอเคครับ
ปลาทูน่าสูตรปลาร้าด้วยอ่ะ มาโยนแล้ว
โอเค
พร้อมนะครับเอ่อ
ส่วนผสมครับ
ใครจะเริ่มทายเป็นคนแรกดีครับ
ผมเอาหัวครับ
หัวครับ
ผมเอาหัวครับ
ผมเอาก้อยคนเดียวเลยอ่ะ คุณหัวดิ
เอาก้อยครับพร้อมครับ
โอ้ไม่คุณไม่โปรซะเลย ดีดเงี้ย ไอหัว
รอดรอดรอดเว้ยตะกล้องรอดตะกล้องรอดตะกล้องรอด
ตากล้องตากล้องกับเอ่อพี่เจมส์
กูว่าเป็นทีมดีไหม
รอบไปแล้วนะเป็นทีมนี้ก็ชิบหายตอนนี้เหลือสองคนนะคือ
แบ่งเป็นทีมกัน เหลือสองคนนะ
เหลือสองคน
ผมกับคุณเพชรธนัทนะตอนนี้
อ่ะ นี่ต้องผมดิ
ตอนนี้ต้องให้
ลองมาเอาคุณเอาอะไร
เอาหัวครับ
ผม
ก็ต้องก้อยแล้วแหละ
ก้อยอะฮะ ดีดเอานะ เฮ้ย ตกตกตกเอาไม่ไม่ไม่
อ่ะได้ได้แล้วได้แล้วอ่ะ
หัวครับหัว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 
โดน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 
โดนเบส เบสโดน
โดน
อย่าไป เบส
เฮ้ยแป๊บนึงแม่โทรมา
โอเคครับตอนนี้ส่วนผสมพร้อมนะครับเราก็จะผสมกันแล้วเอาเอ็มร้อยก่อนเอ็มร้อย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 
ขี่แตก
แน่นจริงๆเสียง
ร้อย เอ็มร้อยลงลงโอ้โห
เอ็มร้อยฮะ เหลืองเยี่ยวเลย โอ้ย
นี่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 อ่า
โอ้ยโอ้ยปกติมันก็จะขี้แตกเลย
อ่าคุณเจมส์ครับเก็บไว้ครับโอเคทีนี้
คุณเจมส์เก็บไว้ฮะคุณเจมส์เก็บไว้อ่าเก็บไว้
เอาไปเก็บแล้วนะเหลือ
ทีนี้เหลือพระเอกครับ
พระเอกของเรานะฮะ
โฟกัสครับโฟกัสโฟกัสครับ
โฟกัส
นี่นะ
โอ้โห
การแกะนะนี่นะ
slow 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 slow
สโลครับ
slow ด้วย slow
อือหือ
ดังแกลกดังแกลก
แล้วเราก็ต้อง
โอ้โห
โอ้ โห
ไอ้กูจะอ้วก เอ้ยโอ้โหกินกินมาเต็มมากิน
โอ้ โอ้โห
กิน
กูลองไหนเนี่ย
มันเป็นส่วนผสม
กิน
มันเป็นส่วนส่วนผสมที่สุดยอด
ที่สุดยอดมากนะ
โอ้กิน
นะแล้วตอนนี้พวกเราก็ไม่ได้เอาช้อนมาไม่รู้ว่าจะตักยังไงลงไปกัน
ใส่มึงมึงใส่พริกไปเลยมึงใส่พริกไปเลย
เออกิน
เอาเอาใส่พริกลงไปก่อน
ดูดูโฟกัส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 
นี่นะ
นะ
ใกล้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 หน่อยใกล้ใกล้
วิธีการใส่วิธีการใส่นะ
โฟกัส
ใกล้ใกล้เอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นใกล้ใกล้ใกล้มองไม่เห็น
โอ้ย อุ้ยไปแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วครับลงมาแล้วครับ
อุ้ยอุ้ยเป็นหยด
ลงมาแล้วครับลงลงมาแล้ว
ท่านท่านผู้ชมมองไม่เห็นท่านผู้ชมมองไม่เห็นโอ้โห
โอ้
พอแล้วเดี๋ยวกูตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งกัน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 โอ้โ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ
ห
้ย
ใกล้ใกล้เข้าไปใกล้ใกล้เข้าไปใกล้เข้าไป
นี่นะ
ท่านผู้ชมมองไม่เห็นใกล้เข้าไปใกล้ใกล้ใกล้ไป
อีกนิดนึง อีกนิดนึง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 
อีกนิดอีกนิด โฟกัสโฟกัสโฟกัส
โฟกัส
โอ้โหต้มยำน้ำข้น
เยี่ย
ต้มยำน้ำข้น
อี พี นี้โหดมากเลยโอ้โห
ต้มยำน้ำข้นไหมล่ะมึง
แล้วคนที่โดนนี่เป็นแขกรับเชิญด้วยนะเนี่ย
ใช่
ต้มยำน้ำข้น
นะฮะ
มาในฐานะที่ผมเป็นคนผสมทุก อี พี นะฮะผมก็ต้องลอง
เป็นคนแรก
รับประทานก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำเปล่า backup ก็ดีน้ำเปล่า backup
back เอา backup มา backup มา
เอา backup เอา backup มา
backup มา backup
เอา backup เร็วเร็วเร็ว
เร็วๆ
backup backup เอาเอาเอา ดูหน้าโฟกัสหน้าโฟกัสหน้า
ไอ้เหี้ย โอ้โห กูว่ามึงคงต้องกินหมดหมดแก้วแล้วเพื่อน นะไม่น่าจะไอ้นี่ได้ละไม่น่าจะทนอะไรได้แล้วเพื่อนหมดแก้วนะเดี๋ยวเราให้คุณเพชรกับคุณเจมลองก่อนนะฮะ อ่าก่อนก่อนที่จะให้ผู้โชคดีของเรากินนะครับ
อ่า
มึงลองกันเยอะ
ลองครับลองลอง
เพชรนัทครับผม
ๆลองกันเยอะๆนะเว้ยสงสารกูบ้าง
ลองครับลอง ลอง ลองครับเป็นไงครับเป็นไง
อือหือ
ความรู้สึกครับเป็นไงโอ้โห
โอ้โห
ขึ้นแล้วครับขึ้น
ขี้ไอ้ ไอ้
คุณเจมส์ครับคุณ เจมส์
backup backup
เจมส์ครับคุณเจมส์อยู่เป็นเกมครับผม เป็นไงครับ
backup ครับ backup backup
ความผสม
ไอ้เหี้ยเหลือน้ำให้กูบ้าง
เหลือเหลือเหลือน้ำให้ผู้โชคดีนะฮะเหลือน้ำผู้โชคดีด้วยอย่าหมดฮะอย่าหมดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอ
เดี๋ยวจะหมดครับใจเย็นครับใจเย็นอานำ
ไปเปิดฝาถังขยะให้กูหน่อยดิ
กูว่ากินกับข้าวน่าจะอร่อยนะ
อ่าครับอันนี้ต้มยำครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีครับ
เอ้ยเอากลับ
ต้มย
ยำครับต้มยำ
เก็บไปกินบ้าน
ำน้ำข้นซะด้วยฮะ
เนี่ยแล้วดูแล้วดูพวกมึงชิมนะเว้ยเวลาเวลาชิมก็อ่ะเดี๋ยวดูพี่หลอดนะเวลาชิมน้ำแม่งขึ้นมาใช่ไหมพอถึงปลายเท่านั้นแหละพวกมึงแม่งเลิกกันเลย
ก็เราเดี๋ยวเราให้เขา
เราเราแค่ลองชิมไงเราลองชิม
เราให้เขากินทีละนิดนะฮะ
เราเราแค่กินทีละนิดนะ
ทีละนิดอ่ะจัดไปครับ
ยกแรกครับยกแรก
ยกแรกครับยกแรกยกแรกครับเตรียมถุงครับเตรียมเป็นถุงครับ เอาแล้วโอ้
โอ้โห
โห
โอ้โหเร็ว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 
อย่าถุยอย่าถุยคืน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 
ยกแรกยกแรกยกแรกเองยกแรกอย่าเพิ่งถุยยกแรก
ยกแรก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 เป็นไง
back up ดิ back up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  เร็วเร็วเร็ว back up back up กั้นหายใจกั้นหายใจเพื่อนกั้นหายใจ
กั้นหายใจกั้นหายใจ
นายยังได้นายยังได้ยังได้ยังได้อืม
ไปไปลงลงคืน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 
ยังไงกลืนกลืน ถอดแว่นเลยทีเดียววะถึงกับถอดแว่นนะจังหวะนี้
ถอดแว่นเลยทีเดียว ถอดแว่นเลยครับโอ้จังหวะนี้
ครับผู้โชคดีโอ้โหแม่งปลาร้าติดติดมือกูเลย
อีกสองรอบครับอีกสองรอบคุณเบนครับอีกสองรอบ
ให้ให้ผู้โชคดีมาทำใจก่อนนะ
ตาไหลเลย
กลัว back up ขวดเดียวรอบหน้าขวดเดียวไม่พอ
เออ เบนครับเอ้ยคุณเบนครับอีกรอบอีกสองรอบครับ
อีกรอบอ่ะเอาให้ทำใจก่อนทำใจ
ดูจำนวนน้ำเมื่อกี้
ทำใจฮะดูดูจำนวนน้ำนะ
จากเส้นขาวๆนะครับมันมีจุดขาวๆอยู่นะเมื่อกี้กระดกไปเท่านั้นแหละ
เราความรู้สึกนี่เขาเรียกพรรณนาเลยนะ
พรรณนาเลยครับโอ้
พรรณนาเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าตอนจบตอนจบคลิป
คุณเจมส์ทำไมนั่งเงียบคุณเจมส์นั่งเล่นโทรศัพท์เฉยแล้วคุณเจมส์อะ
เกมนั่งเล่นโทรศัพท์แล้วโอ้โห
อุ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วยกที่สองเอาแล้วยกเอา
เอาแล้วเอา เอาแล้วครับยกยกที่สองครับโอ้โห
อืมอืมกินอย่างใจเย็นน้ำลายยืดครับผมอย่างนี้น้ำลายยืด
ลายยืดนะครับ back up ครับ back up back up ครับ
back up แล้ว back up back up
back up back up
back up
จังหวะนี้โอ้โห
อืมยังไหวไหมครับ กูไปนิดเดียวกูจะตายหาแล้วไอ้นี่ยกไปสองยกแล้ว
เลยยกเดียวคุณเบสครับ
เหมือนโดนจับมาทรมานเลย
คุณเบสครับเลยยกเดียว
นี่มันรายการ สมชื่อรายการ Poison Food เลย
ซี ซีซั่นแรกยังไม่โหดเท่านี้ครับบอกเลย
มาซีซั่นสองนี่มาเต็มครับผม
มาเต็ม
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งครับต้มยำกุ้ง
ต้มยำปูปลาร้า
เบสครับ ลองหน่อยไหมฮะ ลองหน่อยไหม
กิน
กูจะอ้วก
กินเปล่าๆหน้าเดียว
กูอัดเสียงกูยังจะอ้วกเลย
กินเปล่าๆว่านั่งกิน
นะคุณเบสตอนนั้นเขาหน้าที่อัดเสียงนะครับ
กูร้องไห้ กูจะอ้วกเลย เอาละทำใจฮะตอนนี้จังหวะนี้นะครับ
ทำใจครับจังหวะนี้ครับ
จังหวะนี้เอาเอามีอืม
ตึงตึง
จังหวะนี้เอายกสุดท้ายโอ้โห
เอาแล้วครับอืมเอาไปแล้วเอายิงตัวได้ โอ้โหโอ้โห
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
back up ไปแล้ว back up ถังขยะวิ่งแล้วหรือเอาไงยังไงถังขยะถังขยะอยู่ข้างหลังครับวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับไปไปเลยครับโอ้โห
ไปแล้วครับ ไอ้ยะ ไปแล้ว
จังหวะนี้ติดติดโอ้โหตามติดชีวิตครับผมตามติดเอาไงครับ
ไปแล้วครับพวกครับ
ออกไปครับออกไปครับ โอ้ยออกแต่น้ำลายครับผมจังหวะนี้
โอ้ยไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้สัสมาแล้ว
ออกไปน้ำแล้ว ไอ้
เป็นไงบ้างครับความความรู้สึกครับ น้ำตาไหล
ความรู้สึกเป็นไงครับ
น้ำตาไหล โอเคนะก็มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วนะก็เป็น สิ่งที่เรียกว่า เมนู
พูดดังๆอะ
ตั้งชื่อเมนูนี้ว่า เมนูน้ำ น้ำตากูไหลเป็นสายน้ำตกเลยชิบหาย โอเค ท้ายรายการละ เราจะมาพรรณนาเกี่ยวกับ รสชาติของน้ำเนียน ความรู้สึกของ มันเป็นเอ่อการส่วนผสมของชานะฮะ ชานี่แบบ ทำให้เรานึกถึงเอ่อญี่ปุ่น แต่เป็นชามะนาวก็กลับมาที่ส่วนประเทศไทยนะฮะโอเคฮะ ชาเย็นนะชาเย็นนี่ย้อนกลับไปยุคโบราณ มันเป็นบรรยากาศแบบอยู่ญี่ปุ่น ลูกครึ่งญี่ปุ่นอยู่ไทยในยุคโบราณนะยังมีกาแฟกาแฟนี่มีเมียเป็นฝรั่งด้วยอ่ะ เสร็จแล้ว อีกอันหนึ่ง โอวัลติน โอวัลตินนี่อาแปะขายขายน้ำ เนี่ย พอจับไอ้พวกนี้แม่งมาอยู่ด้วยกันอ่ะ แม่งก็บรรลัยแล้วเนี่ยเอาน้ำมารวมกันอ่ะคือแบบเป็นรสชาติกาแฟที่แบบ แม่งเปรี้ยวอ่ะ พอกาแฟแม่งเปรี้ยวเสร็จใช่ป่ะพอแม่งมีชามะนาว เสร็จแล้ว แม่งมี เครื่องดื่มชูกำลัง แล้วเทลงไปหมดขวดไหม
ไม่หมดเกือบเกือบเกือบ
ไม่หมด เกือบหมดเนาะ แล้วแบบมันเป็นแบบทำให้แบบ มึงไม่ชูกำลังกูเลย <laughs> อีกอันสุดท้ายพระเอกของเรานะ ปลาร้า แบบ ได้กลิ่นแบบ อธิบายไม่ถูกมากเลย
เจมส์เล่นโทรศัพท์อีกแล้วครับคุณเจมส์ครับ
โอเคนะ พระเอกของเรานี่ให้กินนี่นะฮะเป็นปลาทูน่าที่เอามาทำเป็นปลาร้านะฮะ
มันคิดได้ยังไง
สร้างสรรค์นะสร้างสรรค์
สร้างสรรค์นะปลาทู
ครีเอทีฟมากครับโอ้
เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยเก่งนะสร้างสรรค์
เอาปลาทูน่ามาทำเป็นปลาร้านะฮะ
ครีเอทีฟมากครับบอกให้เลย
ดูดูซูมซูมนะซูมหมุนหมุนหมุนนะอ่า
แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นปลาแดกนะฮะสุดยอดมากณจุดๆนี้
ทำเป็นน้ำต้มยำกุ้ง
แล้วกลายเป็นน้ำต้มยำกุ้งนะ พริกมีรอยมาเป็นเม็ดเลย
โอเค ปิดรายการได้ละ
เอานะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับ Poison Food ซีซั่นที่สอง อี พี ที่หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็กดไลค์นะชอบมากกด Subscribe นะครับ แล้วก็ใครที่ชอบเนี่ยอาจจะติดกดติดตามหรือติดตามถ้าอยากทำอีกก็บอกได้นะครับ นี่พระเอกของเรานะครับ
พระเอกของเรานะ
วันนี้พระเอกของเรา
ฝากออกฝากฝากออกฝาก
อะไรนะมันเขาเรียกว่าอะไรนะ
ปลาทูปลาทูน่าครับ
ปลาทูน่า
ทำเป็นปลาร้านะฮะ
โอ้โห
ปลาทูน่าปลาร้านะครับ อืมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ